สวัสดีครับ น่าจะเป็นที่แน่นอนแล้วว่าทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนั้น จะได้เมาริซิโอ โปเช็ตติโน่มาคุมทัพในฤดูกาลหน้า ซึ่งจากการรายงานของนักข่าวชื่อดังอย่างโรมาโน่เขาได้ยืนยันว่าโปเช็ตติโน่นั้น ได้ตอบตกลงข้อเสนอที่จะรับงานคุมทัพเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งโปเช็ตติโน่จะก้าวเข้ามารับงานคุมทัพในช่วงฤดูกาลหน้าที่กำลังจะมาถึง โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันว่า ว่าที่กุนซือคนใหม่ของเชลซีอย่างเมาริซิโอ โปเช็ตติโน่นั้นมีดีแค่ไหน และฝีมือของเขาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก ห้าสิบสี่ มีครบทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก ห้าสิบสี่ โดยสำหรับเมาริซิโอ โปเช็ตติโน่เขาเป็นกุนซือชาวอาร์เจนตินา ปัจจุบันนั้นเขาอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ผ่านงานคุมทัพมาแล้ว สี่ สโมสร โดยเริ่มต้นด้วยการคุมทัพเอสปันยอลในศึกลาลิก้าสเปนในปี สองพันเก้า ซึ่งในฤดูกาลแรกโปเช็ตติโน่นั้นพาเอสปันยอลจบในอันดับที่ สิบเอ็ด ของศึกลาลิก้า ต่อมาในฤดูกาลที่ สอง ของเขากับเอสปันยอล โปเช็ตติโน่นั้นสามารถพาทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนสามารถก้าวขึ้นไปจบในอันดับที่ แปด ของตาราง ซึ่งในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ดถึงสองพันสิบสอง จากฟอร์มการเล่นที่หลุดไปในช่วงท้ายฤดูกาล ซึ่ง สิบ นัดสุดท้ายโปเช็ตติโน่พาเอสปันยอลเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งนัด เสมอ สาม นัดและแพ้ไปถึง หก นัด มันจึงทำให้ในฤดูกาลนั้น เอสปันยอลจบในอันดับที่ สิบสี่ ของตาราง ต่อมาในฤดูกาล สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม ซึ่งมันเป็นฤดูกาลสุดท้ายของโปเช็ตติโน่กับเอสปันยอลเพราะโปเช็ตติโน่นั้นนำทีมทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ โดยจากการลงสนามไป สิบสาม นัด เอสปันยอลนั้นชนะไปเพียงแค่ สอง นัด เสมอไป สาม นัด และแพ้ไปถึง แปด นัด ซึ่งเกมสุดท้ายของโปเช็ตติโน่คือนัดที่เขานั้นคุมทัพเอสปันยอลเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อเกตาเฟ่ไป สองประตูต่อศูนย์โดยหลังจากตกงานได้ไม่นานโอกาสครั้งสำคัญของโปเช็ตติโน่ก็มาถึง เมื่อเซาแธมป์ตันที่กำลังลุ้นหนีตกชั้น ได้ทำการยื่นข้อเสนอดึงตัวเขาไปคุมทัพ ซึ่งโปเช็ตติโน่นั้นพาทีมเล็กๆอย่างเซาแธมป์ตันกลายเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้อย่างดุดัน และโชว์ผลงานระดับ masterpiece ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ไป สามประตูต่อหนึ่ง เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูล สามประตูต่อหนึ่ง และเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไป สองประตูต่อหนึ่งพร้อมกับก้าวขึ้นมาจบในอันดับที่ สิบสี่ ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และสามารถรอดตกชั้นได้สำเร็จ โดยในฤดูกาลต่อมาเซาแธมป์ตันภายใต้การคุมทัพของโปเช็ตติโน่กลายมาเป็นทีมสุดแสบที่ไล่ตัดแต้มทีมใหญ่ได้หลายต่อหลายครั้ง ก่อนที่ในฤดูกาลนั้นโปเช็ตติโน่จะสามารถพาเซาแธมป์ตันจบในอันดับที่ แปด ของตาราง โดยเก็บไปถึง ห้าสิบหก คะแนน ซึ่งมันถือว่าเป็นอันดับและคะแนนที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรณเวลานั้น ซึ่งจากฝีไม้ลายมือที่เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาทุกคน มันทำให้ในปี สองพันสิบสี่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นจัดการดึงตัวเมาริซิโอ โปเช็ตติโน่มาคุมทัพ โดยโปเช็ตติโน่ก้าวเข้าไปเปลี่ยนแปลงสเปอร์ให้กลายเป็นทีมที่มีเกมรุกที่น่ากลัวที่สุดทีมหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งในฤดูกาลแรกโปเช็ตติโน่นั้นสามารถพาสเปอร์จบในอันดับที่ ห้า ของตาราง พร้อมกับทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศในศึกลีกคัพต่อมาในฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก โปเช็ตติโน่นั้นนำทัพสเปอร์ก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเต็มตัว แต่ทว่าจากฟอร์มที่ผิดพลาดในช่วงสี่นัดสุดท้าย มันจึงทำให้เลสเตอร์ซิตี้กลายเป็นทีมที่คว้าแชมป์ไปได้ในท้ายที่สุด ซึ่งในฤดูกาลนั้นสเปอร์ภายใต้การคุมทัพของโปเช็ตติโน่จบในอันดับที่ สาม ของตาราง และสามารถคว้าตั๋วไปลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ต่อมาในฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด โปเช็ตติโน่นั้นยังคงพาสเปอร์โชว์ผลงานได้อย่างร้อนแรง และก้าวขึ้นไปจบในอันดับที่ สอง ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ส่วนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขานั้นตกรอบแบ่งกลุ่ม ต่อมาในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึงสองพันสิบแปด โปเช็ตติโน่นั้นพาสเปอร์ทะลุเข้าไปได้ถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนที่จะไปพ่ายแพ้ให้กับยูเวนตุสแบบสุดมันด้วยสกอร์รวม สี่ ประตูต่อ สาม ส่วนในศึกพรีเมียร์ลีกสเปอร์นั้นจบในอันดับที่ สาม ของตาราง และคว้าตั๋วไปลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ สาม สมัยติดต่อกัน ต่อมาในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า โปเช็ตติโน่นั้นเกือบสร้างปาฏิหาริย์ได้สำเร็จ หลังจากที่เขาพาสเปอร์ทะลุเข้าไปได้ถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ทว่าในท้ายที่สุดพวกเขาก็ต้องพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลไป สองประตูต่อศูนย์ในนัดชิงชนะเลิศ ส่วนในศึกพรีเมียร์ลีกโปเช็ตติโน่นั้นพาสเปอร์จบในอันดับที่ สี่ และยังคงคว้าตั๋วไปลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นปีที่ สี่ ติดต่อกัน ซึ่งเพียงแค่ประมาณ ห้า เดือนหลังจากเกือบสร้างปาฏิหาริย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันสิบเก้า เมาริซิโอ โปเช็ตติโน่นั้นก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งกุนซือของท็อตแนมฮอตสเปอร์ โดยโปเช็ตติโน่เขาใช้เวลาว่างถึง หนึ่ง ปี ก่อนที่งานครั้งสำคัญของเขาจะมาถึง เมื่อทีมมหาเศรษฐีจากฝรั่งเศสอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงที่มีนักเตะซุปเปอร์สตาร์ล้นทีมได้ยื่นข้อเสนอดึงตัวเขาไปคุมทัพ ซึ่งโปเช็ตติโน่นั้นก็เข้าไปพาทีมผงาดคว้าแชมป์คุปเดอฟองและคว้าแชมป์โทฟี่เดอชองปยองได้ในทันที ก่อนที่ในฤดูกาลต่อมาเขาจะสามารถพาเปแอสเชผงาดคว้าแชมป์ลีกเอิงมาครองได้สำเร็จ ก่อนที่โปเช็ตติโน่จะโบกมือลาเปแอสเชไปหลังจากจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง โดยฝากผลงานการคุมทัพ แปดสิบเก้า นัด ชนะไป ห้าสิบแปด นัด เสมอ สิบเจ็ด นัด และแพ้ไป สิบสี่ นัด ซึ่งสไตล์การคุมทัพของมาริซิโอ โปเช็ตติโน่ มันคือบอลสไตล์เกมรุกที่ดุดันเร้าใจ และสำหรับในศึกพรีเมียร์ลีกเขาก็ได้โชว์ฝีมือมาแล้วทั้งกับเซาท์แฮมป์ตันและท็อตแนมฮอตสเปอร์ ซึ่งกับเชลซีที่เขาจะก้าวเข้ามาคุมทัพในฤดูกาลหน้า ทัพสิงโตน้ำเงินครามนั้นน่าจะกลับมาเป็นทีมที่มีเกมรุกดุดันแข็งแกร่งอีกครั้งอย่างแน่นอน